พี่มันมายัง
ยังยังไม่พบเป้าหมายใจเย็นก่อนเราอ่ะอย่าเพิ่งรีบด่วนมึงได้ยิงแน่
โอเคครับถ้าพี่เจอแล้วพี่บอกผมได้เลยนะผมบอกเลยจากประสบการณ์การใช้ปืนยี่สิบปีของผมผมไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดเลยเหรอ
ก็เออดิพี่ผมเป็นนักแม่นปืนนะไม่งั้นเขาไม่จ้างผมมาหรอก
หรือวะมึงจะแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะไหน มึงลองยิงโชว์ให้กูดูก่อนดิว่ามึงแม่นจริงหรือเปล่า
อ้าวได้สิพี่เดี๋ยวผมโชว์ให้พี่ดูเองเป็นขวัญตา
เฮ้ย
เป็นไงพี่แค่เนี้ยจิบจิบ
มึงฟุกเปล่า ยิงโดนฟุกเฉยๆมึงลองอีกทีดิ
ได้เลยพี่ไหนพี่จะให้ผมยิงอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวว่าผมฟุกอีก
มึงเห็นขวดน้ำนั่นไหมสิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
อ๋อ เห็นแล้วพี่
นั่นแหละยิงเลย เฮ้ย เอาเรื่องจัด
ก็ผมบอกแล้วไงผมอะไม่เคยพลาด
มึงนี่มัน สุดยอดจริงๆสมแล้วที่เฮียเขาจ้างมาเรามาทำงานนี้ ให้มันเสร็จลุล่วงกันเถอะ
รับทราบครับพี่
นั่นไงมาแล้ว
ไหนพี่คนไหน
มึงเห็นรถคันนั้นไหม
รถรุ่นไหน
รถ Porsche Macan รุ่น Long Range ดีไซน์หรูหราทันสมัยแต่ยังคงความสปอร์ตไว้ในตัวไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Strip เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche แบบเต็มขั้นตัวรถเส้นสายโค้งแบบ coupe แต่เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่คือรถ Porsche Macan รถที่ไม่ได้เป็นแค่รถแต่เป็นความรู้สึกที่ว่าคุณ คือคนพิเศษ
โอ้ยวะ โอ้ยวะ
นั่นแหละออกมาแล้ว
ไม่พลาด
อ้าว มึงทำอะไร
ก็ลูกพี่บอกคนนั้นไงผมก็สั้นเลยดิ
ไม่ใส่ มึงฟังกูให้จบก่อนไอ้ชิบหายสวยแล้วนั่นมันเฮียเล็กคนที่จ้างงานเราเขาจะมาดูงานด้วยตายห่าแล้วทีนี้ ใครจะจ่ายเงินเรา
อ้าวก็ลูกพี่ไม่พูดอ่ะไม่พูดให้ครบพูดให้มันขาดคำดิอะโธ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบอกเขาว่า มีศัตรูลอบสังหารเราเอาเป้าหมายของเราให้ได้ก่อนจะได้มีผลงานไปส่งเฮียเขาถึงเขาจะเข้า ไอ ซี ยู แต่เราก็ยังมีผลงานไปส่งเขาได้
เออว่ะ รอบนี้ไม่พลาดแน่
โอ้ตายแล้วมั้ง ดูทรงอาการเฮียเล็ก น่าจะไม่รอดแน่ เดี๋ยวกูลงไปดูก่อน
โอเคครับ
มึงเฝ้าไว้นะ ใครแปลกหน้ามา มึงยิงทันที โอเค
ได้แล้วครับลูกพี่ งานเนี้ยผมต้องเฉิดฉายแน่
เดี๋ยวกูลงไปดูเฮียเล็กก่อน ต้องปลอมตัวนิดนึง
เฮ้ยใครวะ มึงจะลอบทำร้ายลูกพี่กูเหรอมึงโดนกูไอ้สัตว์ เป็นไงมึง
ไอ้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 สัตว์เอ้ย
อ้าวตายห่าแล้วกู
ไม่ใสมึงฟังให้กูจบ
ไทยบ้านเลยวะไม่ใช่
ไม่ใช่
ชอบ
จะไปเพิ่งฮือรถเองจะมาไม่ใช่
ไม่ใสไม่ใสไม่ใส
ติวต่อเลย